คือจริงๆอย่างคือคนอื่นอ่ะหนูไม่แน่ใจแต่ว่าอย่างตัวของหนูเนี่ยเขาถามคิวมา แล้วก็ ถามคิวมาว่าเราถ่ายวันไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้คิวไปส่วนคนหน้ากำแพงอ่ะเราให้เขาไปหาอีกทีนึงค่ะ
อ้าวไม่ได้ส่งชื่อหน้ากำแพงมาก่อนเหรอ
ใช่ ไม่ค่ะไม่เพราะว่าต้องไป match คิวกันอีกทีนึง
อ๋อแต่ว่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คือ พอเขาแจ้งมาว่าคนที่หน้ากำแพงเป็นกันนภัทร
เป็น กันนภัทร
ค่ะก็จริงๆก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่าแบบโอคิวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆมันต้อง
อืม
match คิวกันก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่า
ตกใจ ตกใจไม่คิดว่าจะเป็นเขาหรือว่าตกใจว่า
ใช่
เขาไม่ปฏิเสธหรือว่าคิวมันแมทกัน
<laughs> ไม่คือต่างคนต่างไม่รู้ต่างคนต่างไม่รู้ค่ะ
เออเออ
อ่ะแล้วที่สามรู้ตอนไหนว่าเป็นกัน
ใช่ ก็คือเขาส่งมาบอกทีหลังค่ะคือเราให้คิวไปก่อนแล้ว
อ่า
แล้วก็ทีเนี้ยก็คือแบบว่าเรารู้แค่ว่าเออเราต้องไปออกรายการนี้นะแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าหน้ากำแพงเราคือใคร
แล้วพอหน้ากำแพงรู้ว่าเป็นกันตอนนั้นมันยังไง
ใช่ ค่ะ ก็ตกใจว่าจะยังไงดี
มวนไหม
มันมวน
มันมวนท้องไหมหรือว่าไง
มวนท้อง
<laughs> เออมันก็
หรือผีเสื้อมันบิน
อืม แม่ไม่หรอกมันก็เอ๊ะพอมันก็ไม่ได้เจอกันนานด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เออไม่เคยได้ ออกรายการด้วยกันหรือว่าไม่เคยที่จะแบบทำงานด้วยกันมาก่อนค่ะแล้วเราก็ต้องร้องเพลงกับเขา
อ่า
ใช่มันก็เลย เอ๊ะยังไงมันหลายอย่างตอนนั้นความคิดมันหลายอย่างมากค่ะ
มันใช้เวลาตัดสินใจนานไหมครับกว่าจะ say yes ว่าโอเค
ค่ะ เราให้คิวไปแล้วไงคะ
อ๋อคือพอให้คิวไปแล้วแล้วเขาถึงมาบอกว่าเป็นกัน
<laughs> ประเด็นคือเราให้คิวไปแล้ว ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่
อ่าซึ่งตอนนั้นในใจ
เพราะว่าคือเขาต้องไปหาคนที่มา match ที่ได้คิวเดียวกับเรา
เข้าใจแล้วตอน
ค่ะ
จริงๆที่
นั้นมี
สามมีความรู้สึกไงว่าทำไมเขาจับ match มาได้ขนาดนี้
คือจริงๆจริงๆเราแค่แบบว่าเอ๊ะพี่คะถ้ายังไงคนหน้ากำแพงหนูขอแบบรู้จักกันหน่อยเพราะว่าถ้าไม่งั้นอะไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกัน
อ๋อ ก็รู้จักกันเลย
แค่นี้เลยก็ใช่ใช่
รู้จักกันมานานเลย
ก็รู้จักกันเลย
อ่า
ใน
ค่ะ
แล้วพอ
ตอนที่รู้ว่าเป็นกันเรามีใจที่แบบเอ๊ะปฏิเสธไหมหรือยังไงดีไหมเออ
ค่ะ
นอกจากที่เราให้คิวไปแล้วอะ
ค่ะก็ไม่เป็นไรก็ทำงานด้วยกันได้ค่ะไม่ได้มีอะไร
มาถึงขั้นตอนการเลือกเพลงเราเลือกเพลงทำไมต้องเป็นเพลงเขา
อืม ถามละเอียดมากเลยวันเนี้ย
พี่ติดตาม
พี่สาวบอกว่าเป็นคนเลือกเพลง
พี่ติดตามเลย
อ๋อ
ใช
นี้
่
ค่ะ
เออเพราะพี่เป็นคนแกะ
อ๋อ
เราเป็นคนลง detail เองนะในรายการ
อ๋อค่ะใช่ใช่เราเป็นคนเลือกค่ะเราเป็นคนเลือก
เออ
ทำไมถึงต้องระยะทำใจ
เอง คือเลือกเพลงเนี่ยยากมากค่ะแต่ว่าอาจจะอย่างแรกมันอาจจะเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยที่เราแบบต้องเลือกเพลงในค่ายนี้นะแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะจะเลือกยังไงดีคือไม่อยากให้เขาทายถูก
อ๋อ
แล้วก็อยากให้แบบทุกคนคิดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้อือหือ
อ่า
ความหมายของเพลงเกี่ยว
แต่มันมีบางแว็บว่ามันเหมือนมันมีบางแว็บว่าเหมือนเขาก็คิดว่าเป็นเสียงของเราอยู่
ค่ะ
ไม่เพราะเขาบอกว่าเขาพูดคำแรกว่าเสียงมันคุ้นมาก
แล้ว
อันนี้ต้องไปถามเขา <laughs> อันเนี้ยไม่รู้อันนี้ไม่รู้ว่าเขาคิดหรือเปล่า
ทำไมที่สาถึงไม่อยากให้เขาทายถูกว่าเป็นเรา ทั้งที่จริงๆแล้วเขาก็น่าจะคุ้นเสียงเราอยู่แล้ว
ถ้าไทยถูกมันจะไม่สนุกหรือเปล่ารายการ
อ้าว
อย่างเพลงระยะทำใจนอกจากเป็นเพลงแรกในชีวิตเขามันมีความเชื่อมโยงยังไงทำไมเราถึงชอบเพลงนี้
<laughs> ใช่ค่ะ เออ
มันซ่อนอะไรไว้คะหรออุ้ย
ไม่ก็ ไม่ก็เป็นเพลง ช่วงเวลาที่เขาประกวดเราก็ได้ไปเชียร์เขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะใช่ใช่
อ๋อแสดงว่าเราพี่โททีก็คือเราอยู่ใน moment กับเพลงนี้ที่มันเกิดขึ้นมาเหมือนกัน
ก็ประมาณหนึ่งค่ะ
ความหมายของเพลงมีผลไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะก็เป็นเพลงของเขาแหละเราก็ตั้งใจจะร้องเพลงของเขาแหละ
จริงๆพอไปอยู่หลังกำแพงเรารู้ไหมว่าเขาจะทายถูกไหม
ลุ้นค่ะแอบลุ้นอยู่แอบลุ้นแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะทายไม่ถูกหรอกเพราะว่า คือทุกคนข้างหน้ากำแพงคิดว่าไม่น่าจะมีใคร
คิดว่าหนู
คาดถึงว่าเราจะไปอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านั้นนะก่อนที่ไปถ่ายรายการอ่ะพี่สาได้เจอตั้ม ใช่แต่ว่าก็มีแบบคุยกันเล่นๆบ้างว่าแบบอาจจะแบบได้ไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ตั้มก็ยังบอกว่าคิดไม่ถึงว่าจะมาเทปนี้ อือหือ
คือเพื่อนสนิทเขาที่อยู่ในรายการค่อนข้างอึ้งทุกคนทั้งแก้มทั้งตั้มอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราโผล่มาได้พอหลังจากรายการได้คุยกับเขาไหม
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างตั้มไม่ได้คุยแต่ว่ากับพี่แก้มก็คือมีได้เจอที่งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เขาถามไหมคะ
<laughs> ค่ะ เขาก็บอกว่าก็ดีดีอะไรอย่างเงี้ย
เห็น react เขาไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เห็น react ของคนไหม
เห็นเรียก
จริงๆ react ที่มาเห็นชัดๆอ่ะคือนั่งดูในรายการพร้อมพี่ๆเหมือนกันใช่เพราะว่าพอวันที่ถ่ายมันมีอะไรมันหลายอย่างมันเกิดขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบไม่ได้สังเกตทุกคนขนาดนั้นนะคะ
แล้ว react
ใน part ที่เขาทายถูกแล้วเรารู้สึกยังไงอ่ะ
หมายถึงว่าเปิดกำแพงแล้วเหรอคะ
เขาไปกำแพงแล้ว
ก็ณจังหวะแรกก็เอ๊ยยังไงต่อเนี่ย <laughs> หมายถึงว่าเราต้องคุยกันยังไงต่อเพราะว่า มันไม่ได้เจอกันนานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณพี่ซีเพราะว่าพี่ซีช่วยเยอะมากๆพี่ซีน่ารักมาก
แต่มันเหมือนเราแบบ จะคุยไม่กล้าคุยหรือแบบมีอาการ
moment มันเป็นยังไงมันตอนนั้นน่ะ
ในการพูดแบบไปด้วยกัน
ที่ได้เจอหน้าบนเวทีครั้ง
ไม่ถูก
อืม
แรกการออกรายการคู่กัน
มันก็เอาตอนแรกคิดว่าหน้าเราจะเบลอหรือเปล่า
อ่า
<laughs> เอ๊ะหน้าฉันออกมาเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หน้าเขาไปก่อน
น่ากลัว
น่าจะมั้งคะใช่ไหมใช่ไหม
เราเห็น react เขาไหมอ่ะเพราะว่าพอมาดูในจอแล้วว่าแบบตลอดการที่ตั้งแต่ร้องเพลงจนเห็นหน้าเราอะไรเงี้ย
เนี่ย ค่ะ
react เขาเป็นยังไงความรู้สึกเขาแบบ
คือพอดูรายการตัดออกมามันก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่ว่าณตอนที่ถ่ายทำก็คือว่า คือ มันก็หลายอย่างเนาะแล้วก็คือในใจก็คิดว่าไม่ได้เราต้องช่วยกันร้องเพลงนี้ให้จบก่อน
อ๋อ
โฟกัสที่โจทย์
เพราะว่าใช่เพราะว่าคือมันจะมีคิวแบบกำแพงขึ้นกำแพงลงแล้วก็ต้องเดินไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีคิว blocking ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเขาคือแบบหนีไปไหนก็ไม่รู้เราก็แบบมาโอเคมาร้องเพลงด้วยกันให้จบก่อนให้มันจบเพลงก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมาให้จบเพลง ไม่งั้นพี่ถามพิสาที่ตอนที่เราอยู่ตรงหน้าเขาอ่ะเขาน้ำตารื้นใช่ไหม
ค่ะ อือหือ ต้องถามเขาเองดีกว่า
อ่ะ
แต่ว่าพี่เห็นว่ามันน้ำตาลื้นออกมาแบบว่าน้ำตา
อ๋อ
มันคลอ
จะไหล
ค่ะเดี๋ยว
ไม่ในสายตาที่สารที่มองอ่ะ
ค่ะ อือหืออือหือ
ว่าแบบเออ
มัน feel นั้นไหม
ก็อาจจะมีมั้งค่ะแต่ ในเรื่องแบบว่าเขาคิดอะไรอยู่อาจจะต้องถามเขาเอง
แล้วพี่ถามฝั่งสิค่ะเพราะว่าเสียงค่อนข้างสั่นเหมือนกัน
ค่ะ อือหือ
ใน moment ตอนนั้นมันเป็นยังไง
ถามละเอียดมากวันเนี้ย
ไม่
ก็บอกว่าพี่ติดตาม
พี่เอาในรายการไง
อ๋อ
พี่ดูหลายรอบมากอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแฟนคลับรายการกันแน่ๆเลย
ค่ะแฟนคลับที่สากันค่ะ
ว้า ค่ะอ่าฮะ
เป็นยังไงบ้างพอใน moment นั้นน่ะเสียงเราสั่น
ตอนนั้นเสียงแบบ
มันก็ อย่างที่บอกไปมันก็ ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยแล้วก็จังหวะนั้นมันก็ เอ๊ะเราจะทำยังไงต่อดีเราจะพูดอะไรจะคุยอะไรกันมันความรู้สึกมาหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนที่เรา
มันมีเตรียมมาจากบ้านไหมที่สา
ได้เตรียม
ไม่ได้มีเลยค่ะ
ก็คือสดๆไปเลยมองหน้าเขาแล้วก็
คือทุกอย่างมันไม่มีสคริปต์อยู่แล้ว
ไม่ค่ะเรารู้ว่าเป็นเขาเราได้เตรียมตัวไว้ไหมว่าถ้าเกิดเปิดมาเราจะคุยอะไร
ต้องพูดอะไรกัน
จะต้องทักอะไรดี
คำพูดคำแรก
สวัสดีเพื่อนกัน
ไม่ได้เตรียมแต่ว่าแค่คิดอยู่ในใจว่า จะทำหน้ายังไงดี ค่ะมันก็ถามจริงๆมันก็ตื่นเต้นแหละค่ะตื่นเต้นเพราะว่า ด้วยความที่ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเอ๊ะแล้วเราจะต้องพูดอะไรบ้างแล้วในรายการคือทุกอย่างมันเรียวหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยขอโทษค่ะหนูไม่ได้พังนะ <laughs> ทุกอย่างมันเรียวหมดแล้วก็เหมือนกับว่าจริงๆมันก็ในส่วนที่ออกอากาศละมันอาจจะมีแบบตัดบางส่วนออกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆมันก็ค่อนข้างตะกุกตะกักนิดนึงแต่ว่าหลายๆอย่างก็ต้องขอบคุณพี่ซีด้วยที่แบบคอยนำพารายการให้ออกมาน่ารักได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คนก็มองว่าสุดท้ายในคอมเมนต์มันยังเป็นแบบมิตรภาพที่ดี
อือหืออือหือ
สามองยังไง
ก็ดีค่ะใช่ใช่
ตอนนั้นคิดไหมอะว่า feedback มันจะเป็นยังไง
เตรียมใจไว้ไหมที่สาเพราะว่าพอกำแพงเปิดมาแล้วมันจะ
อือหือ
คนเขาจะยังไง
จริงๆไม่คิดว่าจะขนาดนี้เหมือนกันค่ะเพราะว่าด้วยความที่มันนานมากๆแล้วก็เหมือนรายการมันค่อนข้างแบบใหม่เนาะเราก็คิดว่าคือแค่คิดว่าเฮ้ยเด็กๆเจนนี้เขาคงไม่
อ๋อโซเชียลอาจจะยังไม่
ใช่เขาคงไม่เขาคงจะแบบใช่โอ้
มันปี 58 นี่ พี่เป็นคนเก่งค่ะ10 ปีเจอกันค่ะ
โอ้
ใช่ไหม
ใช่มันนานมากเราก็คือเหมือนกับว่าพอรายการมันก็อาจจะแบบเด็กๆดูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออก็คงไม่มีใครแบบรู้หรือว่าไม่มีใครแบบจำได้หรือเปล่าแต่ว่าเออ feedback มันก็ออกมาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่แฟนๆเขาก็ลุ้นว่าแบบอยากให้พี่สากับกันอ่ะก็คือแบบ
อืม
กลับมาพบกัน
return
ก็คือก่อนหน้านี้มันมีตอนปี63ที่อยากให้กลับมา
return
return กันแล้วตอนนี้ก็คือปี68ก็ยังกลับมา return กันตรงนี้ที่สามใช่ไหม
โอ้นี่แบบ ปีเลยเหรอ มีด้วยเหรอปี63ตอนไหน
ใช่
เออก็ ไม่รู้เหมือนกันค่ะเลือก
ได้อ่านไหมคะได้อ่านที่คอมเมนต์ที่
ได้เห็น ได้เห็นบ้างค่ะได้เห็นบ้างคือ feedback แบบน่ารักมากค่ะจริงๆต้องขอบคุณทุกคนและขอบคุณแบบแฟนๆรายการด้วยที่ชอบ EP นี้ของเราชอบเทปนี้ของเรา
แล้วหลังจบราย
แล้วความรู้สึกพออ่านแล้วมันทำให้เรารู้สึก
อือหือ
ที่บอกว่าอยากให้กลับมาคบกันค่ะชาวเน็ตบอก
เออหรืออะไรอย่างเงี้ย มีเอ๊ะไหม
มันก็ยังไม่ได้คุยกันอะไรเลย ใช่
แต่เรา follow กันเราไม่คุยกันหน่อยเหรอ
ค่ะ
เรา follow กันแล้วนะ
อ๋อโอ้
ก็เขาบอกว่า follow กลับด้วย
ติดตามจริงๆติดตามจริงๆใช่ใช่
แสดงว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่58จน63และ68คือเราไม่ได้
ค่ะ
follow เขาเลย
ไม่ได้ follow เลย
ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่ได้คุยกันเลยอะ
ไม่ได้ตาม ไม่ได้คุยเลยจริงๆค่ะเพิ่งได้เจอก็คือรายการนี้เลยแล้วเพิ่งได้เจอได้คุยก็คือรายการนี้เลย
แล้วอะไรที่รู้สึกว่าอยากจะกลับมาติดตามกันเรื่องราวของกันและกันอีกครั้งหนึ่งอะครับ
ค่ะ คือทุกอย่างมันก็เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเราก็
DM คุยกันไหมหรือทักคุยกันไหมครับ
ค่ะ อืม
นอกจาก follow กันแล้วเราเมนว่าเออ
ค่ะ
follow กลับด้วย
คุยกันต่อ
ตามกลับแล้วไงตามกลับแล้วค่ะค่ะ ค่ะคือเขาก็ขอบคุณเราแหละที่มารายการนี้อะไรเงี้ยค่ะ
คอมเมนต์กันแล้วบ้าง
คอม ก็มีแค่รูปในรายการเหรอมั้ง
พี่ถามดิแรงเชียร์แรงใจมันมีผลไหมลูก
ในวันนี้ในตอนนี้
ในวันนี้
ทุกคนใจเย็นๆก่อน
เอออ่ะ
รายการเพิ่งออกไปแล้วก็เอาจริงๆก็ยังไม่ได้เจอหรือยังไม่ได้คุยกันมากมายอะไรอย่างเงี้ย
ย้อนกลับมาคำถามเมื่อกี้แรงเชียร์แรงใจมีผลไหมลูก
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นแบบมิตรภาพที่ดีต่อกันแหละ
แต่ตอนนี้คือโสดกับโสดไง
อุ้ยทำไมรู้
ขอโทษได้ไหม
พี่ขยันเชียร์กันมากเลยอะ
พี่ก็เชียร์มาตั้งนานแล้วลูก
10 ปีอะลูก
นานมาก10 ปี ค่ะ
จะมีโอกาสไหมคะง่ายๆเลยสั้น
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันค่ะหนูก็ไม่กล้าตอบอะไรมากตอนนี้
พี่สาคิดว่ายังไงกับคำว่า10 ปีผ่านไปแล้วมาเจอกันในความที่โตเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่แล้ว
มันตกใจเหมือนกันนะ10 ปีเนี่ยมันแบบนานมากอะไรเงี้ยค่ะก็ จริงที่เจอกันนะตอนนี้ก็ ด้วยความที่มันผ่านมานานแล้วเราก็รู้สึกว่าณตอนนี้เราก็โตขึ้นกันทั้งคู่แล้วด้วยค่ะอะไรที่มันผ่านไปแล้วมันก็ถือว่ามันเป็นแบบประสบการณ์ชีวิตละกันเนาะ
ไม่งั้นพี่ถามเลยเพื่อนคนนี้เปลี่ยนไปยังไงบ้างหลังจากที่เราเคยรู้จัก
เปลี่ยน มันยังไม่ได้แบบพูดคุยกันขนาดนั้นหรือว่ายังไม่ได้เจออะไรกันเลยค่ะแต่ว่าก็คิดว่าเขาก็คงแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแหละ
เรื่องที่มันเคย
ไม่รู้ไง เพราะว่ามันเพิ่งได้กลับมาเจอกันไงเราก็เลยแบบเอ๊ะแล้วเขาเป็นยังไงอะตอนเนี้ย
10 ปี
ไม่คือถ้าสำหรับตัวเราเองนะก็คืออะไรเป็นอะไรที่ผ่านไปแล้วเราไม่ได้อะไรอยู่แล้วค่ะใช่ใช่
ไม่ได้มีติดใจอะไรแล้ว
ไม่ค่ะไม่
มันปลดล็อกมากขึ้นไหมกับการที่แบบเรามีโอกาสได้ออกมาเจอกันได้มาพูดคุยกันบนเวทีนั้นอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อือ จริงๆมันก็สบายใจนะคะใช่
หลังจากนี้ถ้ามีรายการติดต่อมาอีก
ค่ะ
เราว่ายังไง
หมายถึงว่าติดต่อ
เราคู่กัน
อ๋อได้ค่ะ
อีเวนต์
นี่ไงพี่ขายงานนี่ขายงาน
แล้วฝาก
สามารถออกงานคู่กันได้
ได้ออกได้ค่ะ
เล่นละครคู่กันได้ไหมคะ
ได้ จ้างงานค่ะจ้างงานได้เลย
ร้องเพลงคู่กันอีกได้ไหม
อ๋อ เลือกเพลงง่ายๆได้ไหม
แฟนเก่าคนโปรด
แฟนเก่าคนโปรด แฟนเก่าคนโปรด
ใช่
แฟนเก่าคนโปรด
ได้ไหม
แล้วเราก็เลือกเพลงยากซะด้วยในรายการ
จริงๆพี่กลับมาใน part ของละครถ้าต้องเล่นด้วยกันสมมติถ้าช่องวันติดต่อมาให้เราไปเล่นคู่เขาเรารู้สึกยังไง
ค่ะ ค่ะ เล่นได้ค่ะเล่นได้ เล่นได้มันการทำงานได้
ไม่เขินกันใช่ไหม
ไม่นะคะ
ไม่เราไม่เขินแต่เขาอะ
อ๋อเขาต้องถามเขาเองอีกทีนึง
แต่ใจเรา open ใช่ไหมถ้ามันเกิดขึ้น
ได้ค่ะได้
ถ้าหลังจากนี้ไปหลายคนถ้าเป็นภาษาตอนนี้จับจิ้นกันเรารู้สึกยังไง
หรอ มีจับจิ้นด้วยเหรอ
เอาจับจิ้นกันไง
โอ้พี่ๆแต่ละคนบอก <laughs> ค่ะก็โอเคจริงๆก็ ดีใจที่แบบว่า feedback แบบน่ารักมากๆจริงๆค่ะคือเห็นหลายๆช่องทางเหมือนกันแล้วก็ไม่คิดว่าทุกคนจะแบบดีใจในการแบบกลับมาเจอกันของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สุดท้ายแล้วที่สายยังโสดใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะใช่
ไม่พี่ฝากถามเผื่อไว้ไงเผื่อมันต้องใช้ในอนาคต
อ๋อโอเค
ก็โสดไง
ค่ะ
แล้วสเปคยังเหมือนเดิมไหมคะ
ไม่มีสเปคค่ะ
ตอนนี้เรามองคนยังไงไหมอะ
แล้วจีบ
สมมติเราสามารถกลับมาคบกับแฟนเก่าได้ไหม
อันนั้น
สมมติ
สมมติเหรอ
ใช่สมมติไม่ต้องเป็นใคร
ไม่ต้องเป็นใครด้วย
เออไม่ต้องเป็นใครสมมติ
ไม่รู้ว่าตอบไม่ได้อ่ะ ค่ะ
สมมติถ้ามีคนมาจีบได้ใช่ไหมคะ
มีคนมาจีบได้
ตอนนี้คือเป็นใครก็ได้ใช่ไหมถ้าเขาไม่
ไม่ใช่เป็นใครก็ได้สิต้องแบบนิดนึงต้องดูนิดนึง
ถ้าเป็นคนที่เคยรู้จักมาจีบได้ไหม
ต้องดูนิดนึง
คนคุ้นเคยดีกว่ามันจะรู้สึกว่า
มีคนที่
ค่ะ อะไรนะคะ
ว่า1 2 3 ห้ามข้ามนี้ห้ามนั่น
ก็อาจจะแบบพอโตขึ้นมันก็อาจจะแบบต้องมีแบบนู่นนี่นั่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
สมมติถ้ากันนภัทรมาจีบได้ไหมคะ
เออ
ไม่รู้ ไม่รู้เผลอๆเขาก็ไม่ได้จีบเราด้วยซ้ำ เผลอๆเขาก็ไม่ได้อยากมาจีบเราด้วยซ้ำพี่ชงไว้ก่อน
ไม่ใช่
ค่ะ
เปยแบบแฟนเขาเชียร์
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณ
โอเคเนาะโอเค
ขอบคุณค่ะ
พี่สาวคนสุด